ศาลรับสั่งพิเศษถูกตั้งขึ้นในกรุงเทพ ตุลาการไทยหลายองค์นั่งบัลลังก์ในศาล อัยการแผ่นดินทำหน้าที่เป็นโจทก์แทนฝรั่งเศส พระยอดเมืองขวางถูกนำตัวเข้าสู่การพิจารณาคดี เขามีทีมทนายความไทยและอังกฤษคอยต่อสู้แทน ข้อกล่าวหามีมากถึง 5 ข้อสำคัญ ถูกกล่าวหาว่าฆ่าทหารฝรั่งเศส รวมถึงข้อหาทำร้ายร่างกายและปล้นชิงทรัพย์ ยังถูกกล่าวหาว่าเผาโรงเรียนและก่อการร้าย พระยอดเมืองขวางปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา เขายืนยันว่าปฏิบัติตามหน้าที่ราชการ พยานฝ่ายโจทก์ถูกนำขึ้นให้การต่อศาล บุญจันทร์ล่ามชาวเขมรให้การว่าพบเหตุการณ์ยิงกัน เอกสารรายงานจากเจ้าหน้าที่ยวนถูกส่งขึ้นศาล รายงานกล่าวว่ามีไฟไหม้บ้านในหมู่บ้าน และมีทหารฝรั่งเศสถูกยิงเสียชีวิตในห้องพัก ฝ่ายทนายจำเลยคัดค้านหลักฐานหลายประการ พวกเขาโต้แย้งว่าเอกสารและคำบอกเล่าไม่น่าเชื่อถือ การพิจารณาในศาลเต็มไปด้วยความตึงเครียด ทุกถ้อยคำที่แลกเปลี่ยนคือศึกศักดิ์ศรีของสยาม เรื่องราวจะจบลงยังไง ติดตามตอนต่อไป
ถ้าเห็นว่าดี มีประโยชน์ ช่วยกดถูกใจ ช่วยแชร์ด้วยนะครับ